นานมาแล้วในเมืองกะตะศิลา มีนายพรานชราผู้หนึ่งกำลังเดินหาเห็ดอยู่ในป่า วันหนึ่ง ระหว่างที่กำลังก้มหาเห็ดอยู่นั้น เขาเห็นตะกร้าหวายอยู่ใบหนึ่ง ในนั้นมีเด็กทารกเพศชาย นอนอยู่ในตะกร้า ตายละว่า นี่มันเด็กทารกแรกเกิดนี่ ใครเอาเอ็งมาทิ้งไว้แบบนี้ล่ะลูกเอ๋ย นายพรานชราได้เก็บเด็กกำพร้าที่ถูกทิ้งไว้ข้างทางมาเลี้ยง เขาเลี้ยงดูเด็กน้อยด้วยความทนุถนอม เอาใจใส่ดูแลเหมือนกับเป็นลูกของตนเลยทีเดียว เด็กน้อยไม่งอแงหรือส่งเสียงร้องเหมือนเด็กทั่วไป นายพรานตั้งชื่อเด็กน้อยว่า โชกุน เมื่อโชกุนเติบโตขึ้น เขามีรูปร่างสมส่วน ร่างกายแข็งแรง มีความเคารพและเชื่อฟังนายพราน ในทุกวัน โชกุนจะช่วยนายพรานชลา เก็บฟืนมาเตรียมไว้ให้นายพรานชลาทำทาน แม้ว่าโชกุนจะคอยช่วยเหลือการงานอย่างเต็มที่แล้วก็ตาม ก็ยังคิดหาโอกาสตอบแทนคุณของพราหมณ์ชราอยู่เสมอ วันหนึ่ง โชกุนได้ออกไปเที่ยวเล่นกับพวกเด็กเลี้ยงโค โชกุนเห็นโคกำลังลากเกวียนอยู่ก็รู้สึกชอบใจ อยากมีพละกำลังแบบโคนี้บ้าง พอกลับมาถึงบ้าน โชกุนก็รับอาสาคอยขนน้ำ ขนของหนักๆให้พรานชลา พรานชลารู้สึกแปลกใจที่โชกุนมีเรี่ยวแรงมาจากไหน วันหนึ่ง มีขบวนเศรษฐีกำลังขนข้าวผ่านมา ขบวนหยุดพักใกล้ๆกระท่อมของพรานชรา ทันใดนั้น ฝนก็ตกลงมา ทำให้ขบวนเกวียนติดหล่มขยับไปต่อไม่ได้ โชกุนเห็นเข้า ก็ขออาสาช่วยลากเกวียนเข้าสาร โอ้ย เจ้าหนูน้อย ช่างมีน้ำใจดีเหลือเกิน เจ้าลากไม่ไหวหรอก ขนาดพวกฉันยังต้องมีโคสี่ตัวช่วยลากเลย ไหวจ้ะลุง ทันใดนั้น โชกุนก็เดินไปจับเชือกที่ไว้ผูกกับโค แล้วลากเกวียนที่ติดหล่มได้อย่างสบาย พวกเศรษฐีค้าข้าวต่างตกตะลึงในกำลังมหาศาลของโชกุน ทำให้โชกุนกลายเป็นหนูน้อยพลังวิเศษชั่วข้ามคืน เด็กๆในหมู่บ้านก็ชอบมาวิ่งเล่นกับโชกุน แล้วให้โชกุนแสดงกำลัง บางก็ให้ถอนต้นไม้ใหญ่เล่น บางก็ให้ยกหินก้อนใหญ่ ทำให้เด็กๆสนุกสนาน และโชกุนก็เป็นที่รักของเพื่อนๆ วันหนึ่ง โชกุนเดินมาหาพรานชราแล้วพูดว่า พ่อจ๋า พ่อเหน็ดเหนื่อยเลี้ยงฉันมา ฉันจะช่วยเหลืองานของพ่อได้แค่ไหน ก็ยังรู้สึกว่าตอบแทนคุณของพ่อน้อยเกินไป ฉันอยากจะช่วยพ่อให้มากกว่านี้ พรานชราได้ยินโชกุนก็ตอบว่า ลูกเอ๋ย ลูกช่วยงานของพ่อสารพัดอยู่แล้วนี่นะ ยังจะมีอะไรอีกเหรอที่จะช่วยพ่อได้นะ เช้าวันรุ่งขึ้น พวกเด็กๆชาวบ้านมาวิ่งเล่นกับโชกุน แล้วมาบอกโชกุนว่า นี่โชกุน ในเมืองเขามีประกาศแข่งขัน ใครลากเกวียนหนึ่งร้อยเล่มได้สำเร็จ จะได้รับเงินมหาศาลเลยนะ โชกุนได้ยินแบบนั้น ก็รีบวิ่งเข้าไปหาพ่อพราน เพื่อบอกข่าวนี้ พ่อจ๋า ฉันอยากให้พ่อพาฉันเข้าไปในเมือง เขามีท้าประลองกำลังด้วยเงินเดิมพันหนึ่งพันเหรียญ ให้คนที่ลากเกวียนหนึ่งร้อยเล่ม ฉันรับรองว่าฉันต้องทำได้แน่นอน โอ้ ลูกรักของพ่อ ลูกลากเกวียนได้ทีละหนึ่งร้อยเล่มเชียวหรือ ฮ่าฮ่าฮ่า ลูกอย่ามาล้อเล่นกันนะ เจ้าลากเกวียนเปล่าๆหรือเปล่าลูก ถ้าหากเจ้าแพ้ล่ะ เราก็ต้องเสียพนันน่ะสิลูก เกวียนบรรทุกของนี่แหละจ้ะ ฉันรับรองว่าฉันลากเกวียนบรรทุกของได้หนึ่งร้อยเล่มอย่างแน่นอน ฉันมั่นใจว่าฉันทำเพื่อพ่อได้ โอ้ ถ้าลูกมั่นใจ พ่อก็เชื่อใจเหมือนกัน พรุ่งนี้เช้า พ่อจะเข้าเมืองไปพบท่านเศรษฐีเพื่อขอท้าประลอง เช้าวันรุ่งขึ้น นายพรานชลาเดินทางไปยังคฤหาสน์ของท่านเศรษฐีในเมืองทันที เพื่อมาขอท้าการประลองกำลัง และวางเดิมพันกับท่านเศรษฐีตามที่โชกุนบอกมา พ่อพานชลา มีเรื่องอะไรหรือ วันนี้ถึงมาหาเราแต่เช้า ท่านเศรษฐี ฉันได้ยินเขาประกาศรับสมัครการประลองกำลัง และมีเงินรางวัลให้ด้วยจริงหรือ ใช่พ่อพาน ทำไมหรือ นี่ท่านอย่าบอกนะ ว่าท่านจะลงประลองเอง โถโถ พ่อพราน จะเสียเอาเปล่าๆนะ ไม่จะท่านเศรษฐี ฉันมีลูกชายที่มีกำลังมาก เขาลากเกวียนได้ทีละหนึ่งร้อยเล่มเกวียนเชียวนะ เฮ้ย เด็กที่ไหนกัน จะลากเกวียนได้ทีละหนึ่งร้อยเล่ม ฉันไม่เชื่อพ่อพานหรอก จริงๆนะท่าน เอาอย่างนี้สิ ถ้าท่านไม่เชื่อ เดิมพันกันไหมล่ะ ฮ่าฮ่า เอาสิพ่อพาน พ่อพานอุตส่าห์เดินทางมาไกล เพื่อจะมาเดิมพันกับเราหรือ เอาสิ ในเมื่อท่านกล้าท้า เราก็ยินดี ท่านว่าสักเท่าไรดีล่ะ สักหนึ่งพันเหรียญเลย เป็นยังไงท่าน โห พ่อพราน ท่านนี่กล้ามาท้ากับเรา เอาสิพ่อพาน ตกลงตามนี้ โธ่ พ่อพานชรานำโชคลาภมาให้เราแท้ๆ อยู่ดีไม่ว่าดี เด็กที่ไหนจะลากเกวียนได้ทีละหนึ่งร้อยเล่ม แต่เอ ถ้าไม่แน่จริงจะมากล้าท้าเราหรือ แต่ถึงยังไง เราก็ไม่ได้ตกลงว่าเกวียนจะบรรทุกอะไรไว้นี่ วันเวลาผ่านไป จนกระทั่งเหลืออีกเพียงคืนเดียว ก็ถึงวันประลองกำลังแล้ว นายพรานชรานอนครุ่นคิด พรุ่งนี้ถ้าเราชนะ เราจะได้เงินมาอีกสองพันเหรียญ แต่ถ้าเราแพ้ เราจะต้องสูญเสียเงินที่เราสู้อุตส่าห์เก็บมาด้วยความเหนื่อยยาก นายพรานชรารู้สึกกังวลจนไม่อาจนอนหลับได้ จนกระทั่งใกล้รุ่งเช้า เขาจึงเผลอหลับไปด้วยความอ่อนเพลีย เช้าวันรุ่งขึ้น นายพรานชราและโชกุนรีบเดินทางไปในเมืองทันที เอาพ่อพราน มาถึงแล้วหรือ นอนหลับดีไหมล่ะ ฉันหล่อห่วงพ่อพรานจริงๆเลย ที่มาท้าพนันกับฉันน่ะ เอาพวกเราชาวบ้านทั้งหลาย ปรบมือทักทายให้กำลังใจพ่อพรานและลูกชายของเขาหน่อยสิ ชาวบ้านต่างซุบซิบอื้ออึงไปทั่วเมือง ว่านายพรานชราใช้แรงงานเด็กบ้าง ฉันว่านะ พนันได้เลย เจ้าหนูโชกุนน่ะ ลากไม่ไหวหรอก เด็กวิเศษเท่านั้นแหละที่จะทำได้ นี่ท่านพรานชราไม่กลัวจะหมดตัวหรือไง ถึงกล้ามาท้ากับท่านเศรษฐี เดี๋ยวจะหมดตัวกลับไปนะ ชาวเมืองบางคนยิ้มเยาะ พูดจากกระทบกระเทียบต่างๆนานา จนกำลังใจของนายพรานชราลดลงไปเรื่อยๆ จนแทบจะไม่มีแรงเดิน อ้าวพ่อพรานชราเชิญทางนี้ นี่ไง ฉันเตรียมเกวียนหนึ่งร้อยเล่มเอาไว้เรียบร้อยแล้ว อะไรกันนี่ เกวียนบรรทุกดินหินทรายเลยหรือท่าน ทันทีที่พรานชราเห็นขบวนเกวียนหนึ่งร้อยเล่ม ผูกติดกันจอดอยู่ข้างหน้า พรานชราแทบจะเป็นลมเลยทีเดียว ไม่คิดว่าท่านเศรษฐีจะทำแบบนี้ นี่เราจะต้องเสียเงินและอับอายขายหน้าชาวบ้าน เพราะเด็กกำพร้าที่เราอุตส่าห์เลี้ยงดูมาแต่เล็กนี่หรือ โธ่ โชกุน ลูกจะเอาแรงที่ไหนมาลากล่ะเนี่ย หนักถึงหนึ่งร้อยเล่ม ลูกเคยยกของเล่นๆ ไม่เคยทำอะไรแบบนี้ พรานชลาคิดฟุ้งซ่านไปต่างๆนานา เมื่อถึงเวลาเดิมพัน ชายหนุ่มร่างกำยำแต่ละคนเข้าพื้นที่เพื่อประลองกำลัง แต่ละคนมีรูปร่างใหญ่โต ทะมัดทะแมง แต่ละคนก็ต้องแปลกใจ เมื่อเห็นหนุ่มน้อยตัวเล็กมาท้าประลองกับพวกเขาด้วย สร้างความขบขันให้บรรดาคู่ต่อสู้ และชาวบ้านที่มาให้กำลังใจเป็นอย่างมาก ท่านเศรษฐีสั่งให้สัญญาณ เอาล่ะทุกคน วันนี้มีการประลองกำลัง เพื่อหาผู้ชนะในการลากเกวียนหนึ่งร้อยเล่ม และจะได้รับเงินรางวัล สองพัน เหรียญ โดยลากเกวียนให้ไปถึงเส้นชัยได้สำเร็จ ให้มีเวลาในการหยุดพักสองครั้ง หากพร้อมแล้ว ขอเชิญผู้กล้าคนแรก กลองรัวดังรั่น เป็นสัญญาณเริ่มการพนัน ชาวบ้านต่างส่งเสียงโห่ร้อง และเดิมพันการพนันกัน ชายหนุ่มเข้าประลองกำลัง ก็ไม่มีใครสามารถลากเกวียนได้สำเร็จ จนกระทั่งถึงคนสุดท้ายคือโชกุน โชกุนมายืนอยู่หน้าเกวียนแล้วผูกเชือกลากเกวียนไว้ที่ตัว เมื่อเริ่มสัญญาณประลอง ความคิดทั้งหลายอื้ออึงอยู่ในสมองของนายพรานชรา จนควบคุมอารมณ์ไม่ได้ แล้วก็ตะโกนบอกกับโชกุนว่า เจ้าโชกุนเด็กกำพร้า เกเร เอาแต่เที่ยวเล่น ไม่เชื่อฟัง สร้างความเดือดร้อนไปทั่ว เจ้าจงลากเกวียนไปเดี๋ยวนี้ ลากไปเร็วๆ อย่ามัวแต่ขี้เกียจ เมื่อโชกุนได้ยินพ่อพรานชราเรียกตนด้วยถ้อยคำที่บาดหู ทิ่มแทงใจ ต่อหน้าฝูงชนจำนวนมากมาย ทำให้โชกุนหมดกำลังใจที่จะออกแรงลากเกวียน ได้แต่ยืนนิ่ง น้ำตาไหลพรากอยู่ตรงนั้น นายพรานพยายามใช้คำพูดดุด่า โชกุนก็ไม่ก้าวเท้า จนกระทั่งหมดเวลาในครั้งแรก ชาวบ้านส่งเสียงโห่ร้องด้วยความผิดหวัง และต่างบอกว่านายพรานถูกเด็กหลอก ในขณะที่โชกุนเดินกลับมานั่ง โชกุนได้แต่เสื่องซึมไม่พูดจา ยังรู้สึกโศกเศร้ากับคำพูดที่ไม่ดีของพ่อพรานชราที่พูดกับตน เมื่อพ่อพรานชราเดินเข้ามาด้วยสีหน้ากังวล เพราะกลัวแพ้พนัน เสียทั้งเงินและอับอายขายหน้า โชกุนได้หันมาถามพ่อพรานชราว่า พ่อพรานจ๋า พ่อกังวลอยู่หรือเปล่า โอ้ย คนจะเสียเงินไปตั้งสองพัน จะสบายใจได้ยังไงกัน พ่อพราน ตลอดเวลาที่พ่อเก็บฉันมาเลี้ยง ฉันเคยเกเร เอาแต่เที่ยวเล่น เคยขี้เกียจ ทำให้พ่อต้องเดือดร้อนบ้างไหม ลูกไม่เคยนี่ ทำไมเหรอ ในเมื่อฉันไม่เคยเกเร เที่ยวเล่น ขี้เกียจ หรือสร้างความเดือดร้อน แล้วทำไมพ่อถึงว่าฉันแบบนั้นล่ะ ฉันฟังแล้วหมดกำลังใจลากเกวียนจริงๆ ฉันเสียใจจนก้าวเท้าไม่ออก ฉันอยากจะทำเพื่อพ่อ แต่พ่อก็พูดไม่ดีกับฉัน เออ พ่อเสียใจจริงๆลูกเอ้ย ตอนนั้นพ่อควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ จริงๆแล้ว เกวียนทั้งหมดนี้เนี่ย ฉันลากได้จริงๆ ขอให้พ่อมั่นใจ และเชื่อใจฉันว่า เกวียนบรรทุกหินบรรทุกทรายทั้งหลายเล่มเกวียนน่ะ ฉันลากได้ ขอให้พ่อมั่นใจในตัวฉันเถิด คราวนี้พ่อวางเดิมพันเพิ่มเป็นสองเท่าเลยนะ แต่ขอเถอะนะ อย่าเรียกฉันว่าเด็กเกเร พูดด้วยถ้อยคำหยาบคายอีกเลย ฟังแล้วมันบั่นทอนกำลังใจของฉัน เมื่อนายพรานชราได้ยินที่โชกุนพูด จึงรู้สึกเสียใจ อยากแก้ไขตัวเอง เขาทำตามที่โชกุนบอกอีกครั้ง นายพรานชราเดินเข้าไปหาท่านเศรษฐี ท่านเศรษฐี เรามาขอเพิ่มเดิมพันอีกครั้งหนึ่ง โธ่ อะไรกันพ่อพรานชรา นี่ท่านยังกล้ามาท้าพนันอีกหรือ ครั้งที่สองนี้ เรามั่นใจว่าโชกุนลูกของฉันต้องลากเกวียนได้หนึ่งร้อยเล่ม แม้จะบรรทุกหินดินทรายก็ตามเถอะ พ่อพรานชรา เจ้าจะเอายังไงก็ว่ามาเลย ฉันพร้อมท้าพนัน ท่านเศรษฐี เราขอเดิมพันคราวนี้เพิ่มเป็นสี่พันเหรียญเลยเป็นยังไง ได้สิพ่อพราน รอบสุดท้ายแล้วนะพ่อพรานชรา ใช่ท่านเศรษฐี งั้นตกลงตามนี้ เมื่อทุกอย่างเป็นไปตามที่โชกุนบอกกับพ่อพรานชรา เขาก็มั่นใจในตัวโชกุนอีกครั้ง สัญญาณกลองรัวดังขึ้น ชาวเมืองต่างโห่ร้องและปรบมือให้กำลังใจโชกุน โชกุนเห็นบรรยากาศเข้า ก็รู้สึกมีพลังขึ้นมา เขาฮึดสู้อีกครั้ง พ่อพรานชราก็ตะโกนบอกกับโชกุนว่า ลูกเอ๋ย เกวียนทั้งหนึ่งร้อยเล่มนี้ บรรทุกหินดินทราย มันหนักมากนะลูกนะ ค่อยๆดึงไป พ่อจะเอาใจช่วยเต็มที่เลย เมื่อโชกุนฟังคำพูดที่ไพเราะเรื่นหูเช่นนั้น ก็เกิดกำลังใจ มีเรี่ยวแรงเต็มที่ จึงค่อยๆออกแรงลากเกวียนทั้งหนึ่งร้อยเล่ม ด้วยพละกำลังอันมหาศาลของโชกุน เกวียนค่อยๆเลื่อนออกไปเรื่อยๆทีละเล่มทีละเล่ม บรรดาชาวบ้านชาวเมืองทั้งหลาย ที่เฝ้าดูอยู่ต่างโห่ร้องดีใจ โบกผ้ากันเต็มข้างทาง ส่วนนายพรานชรายิ้มแก้มปริ ท่าทางมั่นใจ ทุกคนต่างพากันส่งเสียงเอาใจช่วย ดึงเลย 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 โชกุนจอมพลังสู้ๆ ในที่สุดเกวียนหนึ่งร้อยเล่มก็เคลื่อนไปข้างหน้าอย่างช้าๆ ชัยโย เกวียนเคลื่อนไปข้างหน้าแล้ว โชกุนเก่งจริงๆเลย หนุ่มน้อยโชกุนทำสำเร็จแล้ว ท่านเศรษฐีรำพึงว่า ไม่น่าเชื่อเลย เด็กตัวน้อยๆ จะมีกำลังมากมายมหาศาลถึงปานนี้ พ่อพาน ฉันยอมแพ้แล้ว หนูน้อยจอมพลัง เป็นเด็กวิเศษ ยอดเยี่ยมจริงๆ เอานี่ เงินสี่พันเหรียญของท่าน โอ้ ขอบคุณท่านเศรษฐีมากๆเลย ชาวบ้านชาวเมืองต่างเข้ามารุมล้อมแสดงความยินดี ให้เงินทองของกินแก่นายพรานชลาและโชกุนเป็นรางวัลในครั้งนี้ด้วย จากคำพูดที่ไพเราะและจริงใจของนายพรานชลา ทำให้โชกุนสามารถประลองกำลังครั้งนี้ได้สำเร็จ ตอบแทนคุณให้นายพรานชลามีความสุขสบายได้ตลอดมา ข้อคิดที่ได้จากนิทานเรื่องนี้ คนที่กตัญญูรู้คุณ มีใจจะทดแทนคุณ ย่อมทำตามใจเราทุกอย่าง ก็ยิ่งมีสิ่งที่เขาทนไม่ได้คือ ถ้อยคำที่ไม่ไพเราะ คำพูดที่เสียดแทงใจ เพราะฉะนั้น ไม่ว่าเวลาไหนๆ ใครๆก็ไม่ควรพูดคำหยาบ คำดูหมิ่น คำเสียดสีเลย